ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เอา มื้อนี้ได้ยินข่าวดีนะครับเนาะ ว่า ม้าแดงปู่สิมานะครับเนาะ ม้าแดงปู่สิมา ทีเนี่ยแม่สมพร แม่สมพรมาแล้วครับผม นำม้าแดงมาพร้อม เอามาลุ้นไปนำกันครับผม ม้าแดงปู่มาแล้วครับผม เอามาลุ้นไปนำกันครับ ครับผม มาแล้วครับ ม้าแดงครับ โอ้ย มาลุ้นทะเบียนไปนำกันครับผม มาลุ้นเป็นทะเบียนนำกันครับ ม้าแดงปู่มาแล้วครับผม
ถอยหลังไปตั้งหลัก ครับผมรับ
โอ้ ครับผม งามบ่ครับบาดนี้ โอ้ ม้าแดงครับ ม้าแดงปู่มาถึงแล้วครับผม มาถึงแล้วครับ
แน่นอนมาซื้อเดี๋ยวนั้นออกเดี๋ยวนั้น
โอ้ ม้าแดงครับผม มาแล้วครับ เจ้าของม้าแดงครับผม ปาด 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 ปาด
เป็นทางเขานี่นะ เป็นบางทางเขานี่นะ
รอดไปยังก่อนแม่ รอดไปยังก่อนแม่
เปื้อนเบิดแล้วบ่ให้เปื้อน ให้ยกมาแต่ปากบอกว่าบ่ให้เปื้อน
มีขาอยู่ มีขาอยู่ มาเซ็ต
โอ้ ม้าแดงครับ
ม้าแดงมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
5339
5339
ครับผม ช็อตเด็ดครับผม ม้าแดงปู่นะครับเด้อ มาถึงแล้ว มาถึงแล้วครับผม
เปลี่ยนผมก็ไม่ได้ทั้งหนา
ครับผม
งามบ่บาดเนี่ย
งาม งาม งาม
มาแล้วครับ ม้าแดง
เขาก็ได้ครับ ครับ ดอกไม้รถเสีย
เออ ครับผม ม้าแดงปู่เดินทางมาฮอดหอประทับด้วยครับเด้อ ม้าแดง
ม้าแดง 17 แล้วมาหาเอง
ล้อดำ
ม้าแดง 17 บ่เจีย ม้าแดง 17
395339
เออ ทะเบียนสวย
เออ เปิด เปิด เห็นเบิ่งว่าเนี่ย
<laughs>
ฝนกำลังจะตก
ปูมาชมรถ
มากับฝนยี่ดีเนาะ
เออมาเอาท้ายเลย
โอ้แม่สมพร มาแดง
แม่สมพรได้แล้วมาแล้ว
ฝนตกพอดีมาเนี่ยเห็นไงละบาดเนี่ย
เฮ็ดพอดีเลย
ผมก็ลินปอยไป เยี่ยมชมด้านในค่ะท่านผู้ชม แม่สมพร17โอ้ อ้าวหรือว่าจะอยู่ตรงนี้ครับ2
เออปูนี่บ่ได้ใส่ผ้าสลงมานั่ง
ครับผมเอางามเลย
แถมมาแต่ว่าเขียนแล้วเอาเขียนให้
เออเขียนให้ เฮงเฮงเฮงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแม่สมพร เรื่อยเรื่อยกว่านี้อีกเรื่อยให้เรื่อย
เราให้เราเติมของเราเองให้เองได้มือไหนที่ว่าที่เลือกเอาเลือก
เอาเลือกหามยามดี
เราหามดีเขาเก็บไว้ก่อนแล้วก็เอานั่น
ไปบ่ได้หรอกปูแล้วก็เจิมของเรามื้อนี้แหละ
คักแน่คักแน่
มาแล้วครับผมเอายินดีนำ ปูนะครับเนาะ เป็น มาแดงมาครับผม แม่สมพรเพิ่นพูดจริงทำจริงนะครับเด้อเอา
ได้แท้มาบ่เนี่ย
ได้แท้ได้แน่นอน แม่สมพร
เออเออเออ
แน่นอนแม่สมพรแน่นอนที่สุด
ครับผม
แล้วเฮ็ดอีหลีแล้วได้อีหลีเนาะ
ตรงกลางนะ
ใช่
ได้
มันอาจจะเป็นหนึ่งหาก็เนาะเธอได้สองครั้งหมด
เออถ้า15บ่พอ ครับผม
เพราะว่ามันยืนนั่งอะไรเขาจะ
แม่นบ่
เออ
ยกโป้ห้อง
ครับผม
แน่นอนเลย17แน่นอน
ม้าแดง17ในที่สุด
แล้วเฮ็ดจริงทำจริงแล้วได้อีหลีแล้ว
ครับผม
สมเราอันนั้น
ส่วนเราเฮ็ดแล้วนับถือปู
ครับโอ้แน่นอนแน่นอนครับผม
เอามาถวายแล้วเอามาให้แล้ว
คือเพิ่นศรัทธาของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ถ้าคนเชียร์แล้วเชียร์ของเราแล้วก็ได้
ครับผม
เราเบาอีหลีแล้วเฮ็ดได้อีหลี
ครับผม
คนแน่นอนอีหลี
ได้บอก
อืม
นั่งบ่ได้นั่งได้แต่แม่หอมหวนล่างพ่ออย่างเดียว คนอื่นจะไปนั่งของพ่อห้าม
ข้างหลังคือ
แล้วที่นี่ไผจะพ่อไปขนเขาขนของบ่ได้พ่อหวงว่าสั่น แล้วรถคันนี้พ่อจะเอาไว้ไปกองสลากอย่างเดียวว่าสั่น แล้วเรา
มาเร็ว
เออจักแล้วเราว่าเราจะเอาไว้ไปที่นี่ว่า ขับไปค่อยๆไปเด้อลูกจะไปแห้งก็ได้ เออรถพ่อสิเปื้อนว่าสั่นแล้วว่า
แพงหลาย
แพงหลายสิเปื้อนแล้วให้ นาคน้อยเอาศาสตร์มาปูถ่าว่าสั่น ให้เอาศาสตร์มาปูถ่าสิมาจอดจอดแล้ว ย่าให้ไผไปยุงของพ่อได้พ่อหวงว่าสั่น
โอ้
หวงว่าสั่นบ่ได้บ่ได้เลย แม่ไงหอมนั่งได้ผู้เดียวข้างหน้า
ข้างหน้านี่เต้
เออแต่ว่าหมองอื่นนั่งไป แต่ว่าจะเอาไปขนเข่าขนของกับพ่อให้เด้
ครับผม
ไปงานพ่ออย่างเดียววะ
อย่างเดียว
เออ
แล้วว่าสิไปเอาบ่พ่อจะเอาไว้งานจำเป็นพ่อแล้วเว้า
โอ้
แล้วเว้าแบบคือหวงหลายแท้ ไผอย่าไปต้องเด้อ ต้องบ่ได้ดอก ต้องบ่ได้เลย
ทะเบียน 5
ทะเบียนหยัง 5339
339
แต่เมื่อวานเราบอกอยู่เด้ว่า พ่อ ลูกได้แล้ว ลูกสิเอาเงินน่ะ ไปเอารถให้พ่อเลยเด้อ เอารถให้พ่อเลย ทีนี้แล้วว่า มื้อใดล่ะพ่อ ตัวว่าสิ แล้วว่าให้มาวันที่ 19 ลูก ตัวก็ย้านไปซื้อแล้วเขาบ่มีรถ ต้องรอรถรอหยัง แล้วว่าให้มาวันที่ 19 เอามาวันที่ 19 แล้วซ่ากว่านั้นบ่ได้เตอ 29 มันก็บ่ค่อยคือปานใด ต้อง 19 ได้ลูก ระวังสิ อ้าว ผัดมามื้อนี้ เบิ่งมาแต่โคราช เบิ่งมาแบบให้ลูกหยุดงานเลย ให้เบิ่ง เบิ่ง อันใดมันลดได้สุด อันใดมันดีสุด อันใดมันจะเวิร์กสุด อันใดจะออกได้เร็วสุด จบมื้อเดียวจบ
วันเดียวจบ
เออ บ่วันแล้ว ชั่วโมงเดียว ครึ่งชั่วโมงจบแล้ว
จบเลย
ฟ้าวหลาย
โอ้ย
ปกติ
3 ล้านนะทั้งหมดอะ แต่ว่าละหนึ่ง ร้านนี้ราคาลดได้เท่านี้เท่านี้ แต่รถยังไม่มี
ครับผม
ต้องรอรถ รถเอาไปโชว์อยู่ที่ไหนไม่รู้ แต่ร้านนี้รถพร้อม ราคาพร้อม ผู้จัดการพร้อม จบ
จบ
ขอนแก่นจบ ว้าว เครื่องสมองจบ โอนเงิน เดี๋ยวไปหากินข้าวกลับมารับรถ รอแค่นั้นจบ ไวเป็นหยัง
ครับผม
ง่ายหลายแม่นบ่ อันนี้มันยังนะแม่สมควร
ไอ้เสื่อปูเบี้ยวดิ เสื่อมาห้อม
โอ้ แม่ฟังฟังฟัง
เสื่อมาห้อม
แม่สมควรฟัง
เสื่อมาห้อม นี่
โอ้ เป็นจังซี่บ่แม่
เออ
ซี่ซี่นี่แม่
อ้าว เบอร์ซะแล้ว
<laughs>
เบอร์ซะแล้ว
เบอร์สลัดเต้
เออ
เบอร์ซี่ซี่
แม่เอาเสื่อ เอาไม้แขวนมาแขวนให้ปู่เบี้ยว แต่ว่าปู่โสมเรา มื้อนั้นมาคุยกับเรา ปู่โสมว่าเราอยากได้แบบปู่ชีปะขาว แต่เอาน้อยๆ บ่เอาใหญ่
ได้อีหยังแม่
ปู่โสม เราอยู่พุ้น เราว่าเราอยู่กับกอไผ่นาลีโตนเราปู่โสมน่ะ
โอ้ ครับผม
อยู่วัดโนนจำปานั่นน่ะ
อ๋อ คิดออกแล้วค่ะ ค่ะ
เออ มื้อนั้นถามว่าพ่ออยู่จังใด พ่ออยู่กับกอไผ่ว่าซั่น โอ้ย ว่าปู่โสมคักแท้อยู่กับกอไผ่ ลูกเลยว่า เออ ให้ลูกถือก่อน ลูกสิไปเฮ็ดเฮือนน้อยๆ ให้เรา เราว่าเฮ็ดเฮือนเสร็จเฮ็ดหุ่นให้พ่อนำเด้อ
โอ้ เพิ่นจะได้หุ่นพร้อม
หุ่นยานำว่าซั่น ปู่โสมน่ะ แล้ว
ไม่ใส่หน้าผา ผางาม
อยู่ทางรถ
ผางาม
สิไปเฮ็ดให้เราอยู่ แต่ว่า
เอาคืน
เอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวอันนั้นเอาไว้ เอาไว้งวดหน้าพู้น แล้วงวดหน้านี่ให้พ่อตาจวนซะก่อน หน้าพู้น สมพรจังเป็นของสมพรจังเอา
อ้าว
งวดหน้านี่เป็นของพ่อใหญ่จวน บ่ มันจะผัดกันคนละงวดเด้แม่
เอ้า บ่
เอานำกันโลด เอานำกันโลด
เอานำกันบ่ได้ หนูเว้าไว้แล้วว่า
โอ้
ว่างวดหน้าหนูจะบ่เอากับพ่อ หนูบ่ขอ เพราะว่าเป็นของพ่อใหญ่จวน เห็นบ่ สังเกตเบิ่งบ่ พ่อใหญ่จวนงวดหนึ่ง หนูงวดหนึ่ง จะหน้าแหงสลับกัน ไปเอามันเลยบัดนี้
เจ้าวันที่ตกกับวันพุธ
เออ เอาอันนี้ขึ้นไปให้
โอ้ เอา ครับผม
เออ ล้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผม จำไว้นะครับเด้อ นะครับ ทะเบียนรถพร้อมครับผม ทะเบียนรถเนาะ 339 ครับผม
เอ๊ะ มา มา อาจจะทานอยู่ล่ะ อะไร
ตัวเนี้ยที่ประตู
เออ หมากูอยู่ไหน
แล้วถึงไฟดับที่
อยู่ไหนออกมา
โอ้ เดี๋ยวมันก็
เนี่ย 15 อย่างเดียวแค่
ป๊าดโธ่
พี่น้องเอ้ย เวลาถืกไปเอาใส่นั่น 15 เดี๋ยวมันมีวันที่วันเดือนปีมีหลัก อันนี้หลักสี่ 16 เบิดน่ะนะ เอามันเป็นหลักหลักเลย เอา ถ้า 15
ก็ฉันก็สิได้หลายล้าน
เป็นมัดๆ คือว่าเลยบ่แม่
เนี่ย หนึ่ง
เรากินเนี่ย ยายสมพรเพิ่นเอาของ
เนี่ย บ่ได้เอาของปลอมเด้
ป๊าด จักมัด
นี่มันเลขตัวหน้านี่ หลักหนึ่งหลักสองนี่เป็นคนละมัดละมัด
อ่ะ ท่านตรวจไปแม่รางวัล
ยังจะเอากลับไปตรวจ บ่มีเวลาตรวจ บ่ได้
ตรวจอะไรไป
แค่ดีใจอยู่
นี่
ยังไม่ตรวจรางวัลนะคะ
ยังบ่ตรวจนี่ เอา นี่ หลักหนึ่งบ่ หลักสาม
แต่ว่ามีรางวัล
เนี่ย
มีรางวัล
เอากรีดเนี่ยนะ เนี่ย วันที่เบิ่งซะเนี่ย เป็นหยังสมพรคือได้หลายเนี่ย ถ้าถืก
ครับผม
15 ละมึงเอ้ย
เออ
เนี่ย
16 16
เออ
16 อ่ะ ซุ่ม 16 โอ้
เบิ่งดิ เบิ่ง
โอ้ เบิ่ง ยังไม่ตรวจรางวัล
อันนี้หลักไผหลักมันที่มัดไว้นี่ แล้วสิกลับไปตรวจ
สี่สิบ่ หลัก
เออ เออ ไปเหมามา เหมามา ยังไม่ได้เบิ่ง เหมาอย่างเดียว 15 ทีแรกถ้าเราบอก 17 เนี่ย โอ้ ก็ได้ส่ำนี่ล่ะ
โอ้ คันบอกแต่ 17 แต่ทีแรก
เราว่าเนี่ย ว่ายายสมพรเรามาแปรตอนไก่ ตอนเป็ดกับไก่นี่ล่ะ แม่นบ่
เออ บ่ ตอนแม่แซ่บเวอร์มา ให้แม่แซ่บเวอร์ไปซื้อเลข 15 มีไหม
เออ เออ เออ
โอ้ ที่นี่พ่อเจ้าของมาเอง 15 มีไหม เขาว่าจังไหนล่ะพ่อ เขาว่ามี แต่ว่าสิมีเงินจ่ายบ่ โอ้ย ใครก็ฮืออยู่คือกันเห็นบ่
โอ้
เขาคือสิมีเงินจ่ายให้เขาหักเอาก็ได้ แม่นแล้ว มาถืก 17 มาจ่าย 15 คือว่าฟังแล้วมันต้อง
โอ้
เขาว่าจังไหนล่ะ พอมื้อหลังสมพรมาอีก อันนั้นเราบอกยายแซ่บเวอร์ 15 มีไหม สมพรก็บ่อยู่หัวมันแล้ว
15 มีไหมเนี่ย แม่สมพรบ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มา
แม่สมพรบ่ได้คลิปบ่
เบิ่งในคลิปไปแล้ว ไปกวาดเอานี่ เนี่ยกวาดเอาจังเบิดเมือง
อันที่ว่าฮัลโหลน่ะ
ทางนี้ว่าไหน ปิดเมืองซื้อน่ะ ปิดเมืองซื้อ โอ้ย ปิดเมืองซื้อ
เออ
มัดละ 100 กว่า 100 กว่านี่มันเท่าใดเข้าไปนี่
โอ้
โอ้ย ปิดเมืองซื้อ อย่าไปตรวจรางวัลเด้อ 15 นี่
เออ
บัดนี้โซ่ของแท้ว่ะ
ปู่ว่ามีรางวัลใหญ่อยู่นะ
ของแท้เสือกบ่หลายซ้ำนี่ติ โอ้ย เอกเก็บไป ยังไม่ได้ตรวจรางวัล เอาไปใส่เก็บ
อย่าว่าได้มีรางวัลอยู่
เออ
ยัง
รางวัลชมเชยบ่ะ
เออ
ของแท้ อันนี้ของแท้
เออ
ของแท้
โอ้
เออ ของแท้ อันนี้ก็เป็นหลักคือการซื้อแล้วเฮ็ดเป็นหลักไว้ นี่เป็นหลัก หลักไผหลักมัน หลักไผหลักมัน
โอ้ 17 จริงๆ
หลักไผหลักมันนี่ อันนี้เอา
16
นี่ นี่เอา ลูกลักไปหลายกว่านี้ ลูกเอาไปบ่ยอมให้แม่มาโชว์เลย เอาไปคืนเงินหลายกว่านี้อีก
โอ้
เออ อันนี้มันเป็นหลักนี่
มัดนึงมันน้อยๆ เลยนะ
เนี่ย
อันนี้แค่บางส่วนเท่านั้น
คือหลัก
แค่บางส่วน
แค่บางส่วน ลูกเอาไปครึ่ง
ลูกลักไปแล้ว หลายกว่านี้อีก อันนี้หลัก 7
จริงๆ ค่ะ แบบแม่หอม
เออ อันนี้หลัก 7 อันนี้หลักนี่ นี่ อันนี้ยังบ่ได้เบิ่งทางหน้าทางหลัง บ่มีเวลาเบิ่ง มัวแต่ดีใจ มัวแต่ฮักเงิน เออ เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง แต่ว่ามันเป็นหลัก หลัก หลัก หลัก
มีแต่ มีแต่ 17
17 อันนี้ก็เห็นแล้วนะ
เสียก็เสียโพดเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เออ ความเชื่อส่วนบุคคล สมพรเสียคักหลายเลยได้หลาย ความเชื่อส่วนบุคคล
ว่าแต่สมพรบ้าเป็นไงอะ
บ้าได้เงินก็
โอ้ บ้าได้เงินเนาะ เนี่ย เนี่ย อ่ะ นี่
เป็นมัด เป็นมัด
บ่ มันตัวหน้าของไผของมัน เวลานั้นจะได้ตรวจง่าย
จะได้ตรวจอีก
ได้เฮ็ดเป็นมัด เป็นมัดไว้
แล้วเสือสิระยะสมพรที่เราได้เทื่อละ 4-5 ล้านก็ได้
4-5 ล้านนี่ลูกลักไปได้นี่ ลูกจับไปแล้วมันเอาไปเลย อันนี้เสี่ยงทัน นี่
มีสนั่นเด้อ
โอ้ แม่น สุดท้ายแม่สมพรบ่ได้อัน
บ่ได้เลย บัด 15 15 มันลักตรวจเอา มันได้สามตัวหน้าได้รางวัล มันได้ไปเท่าไหร่ละบุลูก เอาไปเท่าไหร่ละบุ มันลักตรวจ มันจับไปจับไปเลย
ไหนแม่มาดูสิ
เออ เลย โอ้ มึงอย่ายุ่งกับกูเถอะ นี่เบิ่งนี่
ปวดเนาะ โอ้ย
อันนี้หลักเก้า แม่นบ่ หลักเก้า อันนี้มันมีทุกหลักเลยเนี่ย
ครับผม
มันมีทุกหลัก อันนี้หลักหก หลักหยังนี่ มีทุกหลัก ทุกหลัก
ลงท้าย 17
17 หมด
ทั้งนั้น
ถ้าเรา 71
บ่ได้จักบาท
โอ้ ถ้าออก 71
บ่ กะถามย้ำแล้วเนาะ เอาไว้ทางไหนไม้เท้าน่ะ เอาไว้ทางหน้า แต่สมพรนี่มันปึก ว่าซั่น ไว้ทางหน้า เอาไว้ทางหลังมันเฮ็ดจังไส ว่าซั่น เอาไว้เฮ็ดจังไส โอ้ย 17 ไปกวดก็บ่ทันแล้ว มันมื้อสุดท้าย
ครับผม
บ่ทัน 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 วันที่ 15 ลงมาแล้ว โตยังมัก
ก็บอก แต่ว่าเรายัง 15 ฝังใจอยู่
15 มัน
กูเราเลยยังไม้เท้าอยู่
เอาเก็บก่อนเด้อ อันนี้ยังบ่ทันได้ตรวจ
เข้ากระเป๋าแล้วค่ะ
ให้ไปใกล้ก็บ่ได้ มันเสียหาย ว่านี่สิคืนเอาเองเลย
เออ
ลักไปเบิดหลายกว่านี้เด้ลูก จับไปเลยยังวะ ยังบ่ได้ตรวจเลย มันไปได้ข้างหน้า ได้อีหยังนะ มันหัวว่าซั่น แล้ววันที่ 5 อีหยังมันก็ได้เด้
เออ
เออ
หัวว่าซั่นที่บ่บอกแม่
โอ้ย หัวบ่บอก
เพราะมันก็หลายกว่าหม่องเขาขายนะ มันก็ดีของเราก็ได้
นี่แหล้ว อันนั้นน่ะมัดหนึ่งเผื่อนะ เอามาโซ่ เดี๋ยวจะว่า 15 คือสิได้หลายว้าย
ครับผม
เฉพาะ 15 น่ะบัก 3 ล้านเลยเด้นั่น
มัดนั่นติแม่
ลอตเตอรี่น่ะ 3 ล้านเด้ แต่ถ้าถึง ถ้าออก 15 เฉพาะอันนี้นะ
ครับผม
3 ล้านเผลอๆ บ่อยู่ซ้ำ มันหลายเนาะ เออ พัดอันนี้นะ อันเนาะ อันนั้น โอ้ย อันเนาะ
เออเนาะ เอา มาตามต่อเนาะครับเนาะ
โอ้ย ตายเบิ่งว่ะ